สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว 9 เซรั่มตัวดังในตำนานนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิว 9 เซรั่มตัวดังในตำนานนะคะ ซึ่งขอบอกก่อนว่าการรีวิวในครั้งนี้คือเป็น hostage review นะคะ รีวิวจากความซื่อสัตย์จริงๆ เพราะว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไร เป็นเงินของเราเองซื้อเองใช้เองทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมารีวิวในแบบว่ามุมมองของผู้บริโภคคนหนึ่งที่ซื้อสกินแคร์มาใช้เนาะ เพราะฉะนั้นแต่ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะ ถูกกับหน้าเราไม่ได้แปลว่าจะถูกกับหน้าทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนลางเนื้อชอบลางยา บางคนอาจจะใช้ดี บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันใช้ไม่ดีฉันแพ้ ซึ่งจริงๆเราจะแนะนำตลอดเวลาที่ซื้อของแพงๆอะค่ะ ให้ไปซื้อเป็นตัว tester มาทดลองก่อนนะคะ เวลาแพ้มันจะได้ไม่เสียดายเงินเนอะ ยังไม่แนะนำให้ไปซื้อแบบขวดใหญ่เต็ม max 50 ml อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลองใช้นะ เราแนะนำให้ไปซื้อขวดเล็กๆมาลองก่อนสำหรับคนที่ผิวหน้าแพ้ง่ายอะไรเงี้ย เพราะบางอย่างเรารักมากดีกับเรา แต่บางคนแพ้ก็มี แต่อย่างบางอย่างบางคนบอกดี แต่แพ้ไม่ดีกับเราก็มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะว่า มันน่าจะได้กับเราหรือไม่ได้กับเราก็ไม่รู้นะ แล้วก็ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดลงเลื่อนลงไปกดไลค์แล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ไปดูกันเลยตัวแรก ค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็น Lancome Advanced Genifique นะคะ ตัวนี้นะคะเราซื้อมาในประมาณ 30 ml ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ 2,000 ไม่เกิน 500 มั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่งตัวนี้ให้ดูดีๆนะคะ ในช่วงที่เซ็นทรัลเขาเซลล์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแถมของแถมเยอะมาก จะมีทั้งแบบ ไอตัว eye cream อะไรไม่รู้ว่าแต่อยู่ที่ว่าปัญหาของคุณก็คือคุณไปกดให้มันทันแล้วกันแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังส่วนผสมกันเลยดีกว่าว่าในตัวนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็ใช้ออกมาแล้วผลลัพธ์เป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมหลักๆที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นตัว Bifida Ferment Lysate ค่ะ เจ้าตัว Bifida Ferment Lysate นะคะ คุณสมบัติหลักๆเนี่ยก็จะช่วยฟื้นฟูผิวทำให้ skin barrier ของผิวเนี่ยค่ะมีความแข็งแรงแล้วก็ลดการระคายเคืองนะคะ ส่วนตัวที่2นะคะก็เป็น Ascorbyl Glucoside ค่ะ Ascorbyl Glucoside ก็คือวิตามินซีนะคะ เป็นอนุพันธ์วิตามินซีในรูปแบบที่เสถียรนะคะ ก็จะช่วยลดการสร้างเม็ดสีกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยรู้สึกสว่างกระจ่างใสมากขึ้นเวลาที่เราทาตัวนี้เนาะ ต่อมาค่ะเขาก็จะให้ P หรือโปรไบโอติกนะคะมา 7 ชนิดเลยนะคะในตัวนี้ P หรือโปรไบโอติกเนี่ยนะคะเป็นแบคทีเรียชนิดดีนะคะที่จะไปแย่งอาหารนะคะ แบคทีเรียที่ไม่ดีบนผิวหน้าเราเนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบของสิว เช่นเชื้อ P. acne อะไรต่างๆอะค่ะ เจ้าแบคทีเรียตัวนี้ก็จะไปกินนะ ก็ทำให้เราไม่ค่อยเป็นสิวนะ แล้วก็ไปทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น เพราะว่าไปแย่งกิน พื้นที่ของแบคทีเรียที่ไม่ดีต่อหน้าเนอะ ต่อมานะคะก็จะเป็น hyaluronic acid นะคะ ตัวนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วเนอะในการของช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะ คล้ายๆเหมือนเอสเต้เลยค่ะ ส่วนผสมของตัวนี้ แต่ก็จะเพิ่มมาในเรื่องของว่ามีวิตามินซีแค่นั้นเอง แต่ตัวนี้นะคะก็จะทาแล้วก็ช่วยเรื่องผิวใสหรือลดรอยสิว แล้วก็ตัวนี้มีน้ำหอมนะคะ ถ้าใครแพ้น้ำหอมก็ แนะนำให้ไปใช้เป็นตัวเอสเต้ดีกว่า เพราะว่าตัวเอสเต้เนี่ยจะส่วนผสมคล้ายๆกัน แต่ตัวเอสเต้เนี่ยจะไม่มีน้ำหอมนะคะ
หลังจากฟังคำเคลมจากทางแบรนด์แล้วก็ส่วนผสมไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราจะมาพูดในมุมของคนใช้บ้างว่าเรารู้สึกยังไงนะ อันดับแรกเลยที่เรารู้สึกคือมันช่วยให้ผิวแข็งแรงอ่ะอันนี้เรื่องจริงคือแบบหน้ารูขุมขนอะไรตรงนี้มันจะกระชับอะค่ะ แล้วก็แบบว่าสิวจะไม่ค่อยขึ้นนะคะ มันจะแบบหน้าพอหน้าเรามันแข็งแรงอะค่ะ แบบมันได้รับสารอาหารดีๆอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบว่าไม่ค่อยเป็นสิวผิวเราก็จะไม่แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็แบบผิวอิ่มฟูชุ่มชื้นไหมชุ่มชื้นไหมยังไม่ขนาดนั้นนะ เรารู้สึกว่าส่วนตัว ที่เราให้คะแนนเขา 9.5 เต็ม 10อะค่ะ เพราะว่า ในเรื่องของความชุ่มชื้นยังไม่ได้ตอบสนองขนาดนั้น มันทาตัวเดียวมันไม่พอเราจะต้องความรู้สึกนะ ทาแล้วจะต้อง add แบบเซรั่มตัวอื่นๆตามไปด้วย แล้วก็โปะด้วยมอยเจอไรเซอร์อีกทีนึง เพราะเรารู้สึกว่าตัวเดียวไม่น่าจะเอาอยู่ในเรื่องของความชุ่มชื้น ก็เลยให้เขาแค่ 9.5 เต็ม 10 แต่ในเรื่องของช่วยให้ผิวกระจ่างใส รอยสิวหายไวขึ้น แล้วก็ผิวหน้าแข็งแรง อิ่มฟู อันนี้คือช่วยจริง แต่เรื่องความชุ่มชื้นแล้วว่ายังไม่ถึงนะคะ
ค่ะ แล้วก็มาถึงตัวที่2นะคะ ตัวนี้ก็คือ นี่เลยค่ะ Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ หรือที่เรียกย่อๆกันว่า ANR นั่นเองนะ ตัวนี้นะคะก็คือคิดว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะ เพราะว่าเขาแบบเป็นเซรั่มแบบว่าในตำนานแบบตำนานมากๆ คือแบบว่ามั่นใจว่าแบบคนที่แบบสายสกินแคร์จะต้องรู้จักอะค่ะ Estee Lauder อันนี้ก็จะให้มาในปริมาณ50 ml นะคะ ราคาที่เคาน์เตอร์ก็จะอยู่ประมาณ 4,700 บาทนะคะ ตัวนี้นะ ซึ่งเอาตรงๆนะ อันนี้เราบอกก่อนเลยว่าตอนแรกที่เราซื้อมาใช้แรกๆอะค่ะ เราไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรเลยแบบไม่ได้รู้สึกว้าวแบบที่คนเขาเคลมกันว่าดังว่าดี มันจะมาเห็นผลช่วงที่เกือบใกล้จะหมดขวดแล้วค่ะ ถึงจะมารู้ว่า มันดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ มันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะ ถึงจะเห็นผล ถ้าแบบใครทาช่วงแรกๆแล้วไม่เห็นผลอะไรเลยเนี่ยไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเราก็รู้สึกแบบนั้น เรามาแบบเห็นผลตอนที่มันใกล้จะหมดขวดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปดูคำเคลมกัน แล้วก็ส่วนผสมของเขาว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็น Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ ส่วนผสมหลักๆก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมี Bifida Ferment Lysate นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของผิว เสริมสร้าง Skin Barrier ให้ผิวมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำที่อยู่บนผิวเนี่ยไม่ระเหยออกไปได้ง่ายๆนะคะ คงความชุ่มชื้นให้ผิวได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะมี Lactobacillus ด้วย คุ้นๆใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นแบคทีเรียชนิดดีนะคะ ที่ไปแย่งอาหาร แบคทีเรียชนิดไม่ดีบนผิวหน้าของเรานะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ลดอาการแดงอักเสบ แล้วก็ปลอบประโลมผิวอีกด้วยนะ เจ้าตัว Estee Lauder เนี่ยนะคะ มีนวัตกรรมนะคะ Recognize Recovery Complex นะคะ เป็นนวัตกรรมที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเหมือนได้รับการนอนพักผ่อนมาเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยทำให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีฟูฉ่ำน้ำเนียนเรียบอะไรประมาณนี้ถึงแม้ว่าเราจะนอนน้อยหรือทำงานหนักก็ตาม แต่ก็แบบด้วยนวัตกรรมตัวนี้ก็จะแบบช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเหมือนแบบว่า ดีเหมือนคนได้นอนมาเต็มที่ ซึ่งเขาเคลมว่าเป็นนวัตกรรมของเขานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมี Hyaluronic Acid นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วยนะคะ สรุปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเด่นในเรื่องของการช่วยซ่อมแซมผิวเนอะใครพักผ่อนน้อยนอนน้อยนะคะ ก็จะทำให้ผิวเนี่ยกลับมาเหมือนกับว่าเราพักผ่อนมาดีอะไรประมาณนี้ค่ะ ลดการระคายเคืองนะคะทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็แบบว่าทำให้ผิวมันดีอะชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะ แต่ให้ในเรื่องความขาวใสเนี่ยเราคิดว่ายังไม่ได้เห็นชัดอะไร เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวนะคะ แต่อาจจะใสในเรื่องของการที่แบบว่าผิวดีมันเลยใสออกมาอย่างนั้นมากกว่า
มาค่ะในส่วนของ Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ ในมุมมองของเรานะ อันนี้ค่ะมันจะแบบว่าสิ่งที่เราเห็นนะ คือหนึ่งเวลาทาแล้วอะค่ะ ปกติหน้าเราจะมีรูขุมขนกว้างช่วงจมูกใช่ปะอันนี้คือเรื่องจริงเขาทำให้ผิวเราเนียนขึ้น แล้วก็รูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยไม่ค่อยเป็นสิว เพราะว่าเหมือนเขาจะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งอะค่ะ Fermida Ferment Lysate อะไรค่ะ แบบไปกินพื้นที่ที่จะทำให้เกิดสิวอะไรแบบนี้ตามที่คำเคลมเขาบอกมา ซึ่งอันนี้ก็จริงคือไม่ค่อยเป็นสิว หน้าเนียนรูขุมขนกระชับ และตัวนี้พูดเลยนะเหมาะกับคนที่ทำงานหนักๆแล้วก็แบบว่านอนน้อยอะค่ะ แล้วมันจะช่วยให้แบบว่าทำให้ผิวเราอะค่ะ เหมือนตามชื่อเขาเลยAdvanced Night Repair ก็คือซ่อมแซมผิวเราได้ดีมากในช่วงเวลาที่เรานอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำงานเยอะนอนน้อยนะ แล้วอยากให้ผิวหน้าเนียนไม่ค่อยเป็นสิวทำให้ผิวรู้สึกสดชื่น อิ่มฟู ตื่นมาหน้าอิ่มฟู ตัวนี้ไปตามเลยแนะนำแต่แล้วแต่คนนะบางคนเขาใช้แล้วเขาเห็นผลตั้งแต่แรกก็มีแต่สำหรับเราอะใช้เวลาหน่อย แต่ก็เป็นตัวที่ดีนะ ตัวนี้เราให้คะแนนไปที่ 9.5 เต็ม 10 เลยค่ะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า ต่อมานะคะ ตัวนี้ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือ L'Occitane Immortelle Recess นะคะ ตัวนี้คือแบบดีมาก ดีแบบดีมาก คือแบบเป็น oil ที่แบบดีมากผสมเซรั่มแล้วแบบทาแล้วมันไม่ใช่แบบ oil มันหน้าแบบ oil ที่เราทาตัวนะคะ คือแบบเป็น oil แบบว่าทาแล้วผิวดีอะค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเราจะซื้อมาในราคา 30 ml อยู่ที่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะ 2,450 บาท หรือ 2,000 ไม่เกิน 2,500 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ โอเค ตัวนี้คือแบบดีมากแนะนำเดี๋ยวไปดูคำเคลมแล้วก็ส่วนผสมเขากันต่อดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ
ค่ะสำหรับL'Occitane Immortelle Reset นะคะ อันนี้ก็เป็น ส่วนผสมหลักๆของเขาเนี่ยก็จะมาจากดอก Immortelle นะคะ ที่แบบว่าช่วยในเรื่องของ anti aging นะคะ แบบริ้วรอยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ให้คงความชุ่มชื้นให้ผิวอ่อนเยาว์ประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าไอ้เจ้าดอก Immortelle ตัวนี้นะคะ มันมาจากเกาะคอร์ซิกานะคะ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งเกาะนี้เป็นเกาะที่มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วก็เป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์สุดๆเลยทำให้แบบว่า เขาเนี่ยเอาดอก Immortelle จากเกาะนี้ค่ะ มาทำเป็นสารสกัดต่างๆนะคะ ในขวดเซรั่มขวดนี้นั่นเอง ค่ะ ส่วนเนื้อสัมผัสของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อ Oil in Serum ใช่ไหมคะ แล้วทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะ ในเนื้อเนี่ยก็จะมีเม็ด bubble สีเหลืองๆเนี่ย ซึ่งเขาเคลมว่ามีมากกว่า 3,000 เม็ดเลยนะคะ ไอเม็ดสีเหลืองๆเนี้ยเป็นเทคโนโลยี encapsulate ค่ะ ก็คือสารสกัดจากดอก Immortelle นะคะ มาบรรจุในเม็ดแคปซูลสีเหลืองๆ อันนี้เนี่ยค่ะ ที่เราเห็นอยู่เนาะ ค่ะ ส่วนสารสกัดตัวที่2นะคะ ก็เป็นสารสกัดจากดอกแอคเมราค่ะ เขาบอกว่าไอ้ตัวดอกแอคเมราเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อนะคะ คล้ายๆเหมือนการแบบว่าเป็นโบท็อกธรรมชาติอะค่ะ แบบทำผิวเราเต่งตึงประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สารสกัดตัวที่3นะคะ ก็มาจากดอกไม้มาโจรัมค่ะ ซึ่งไอ้ตัวมาโจรัมตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยการปลุกผิวทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูสดใสนะคะ ซึ่งสรุปแล้วก็คือในเรื่องของคุณสมบัติของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอย ปกป้องผิวจากมลภาวะนะคะ แล้วก็ช่วย reset ผิวให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งประกายชุ่มชื้น เนียนเรียบค่ะ อิ่มฟูนะ คือผิวสวยตัวนี้คือดีจริงๆ คือแบบ เขาทำได้ตามคำเคลมที่เขาเคลมมาทั้งหมดจริงๆนะคะ ตัวนี้คือเราแบบรักมาก
มาค่ะ ตัวนี้นะคะในความรู้สึกของเราหลังจากที่ใช้นะ ตัวนี้คือบอกเลยทาคืนแรกเห็นผลเลย คือตื่นมาคือหน้าดีมากอิ่มฟูแบบชุ่มชื้น คือทาคืนแรกอะรู้เลยว่าแบบเป็นของดีอะตัวเนี้ยนะ เป็น oil in serum เหมือนทำนองว่าเป็น pre serum ใช่ปะเราจะทาหลังจากที่เราทา Sulwhasoo First Care ค่ะ แล้วก็จะทาตัวนี้ต่อเลย คือแบบหน้าอิ่มฟูผิวกระชับเนียนเรียบ คือดีอะค่ะ หน้าแบบตื่นมาหน้าดีเลยอะคือแบบถ้าใครอยากแต่งหน้าสวยๆนะ ตอนเช้าจะไปงานหรือไปอะไรเงี้ย ตอนไอตัวเนี้ยทาก่อนนอนได้เลย ทากลางคืนไปเลยแบบดีอะค่ะ แล้วมันราคามันไม่แพงเกินไปด้วย คือแบบ 2,000 กว่าบาท แบบถูกกว่าในราคากลุ่ม oil ที่เป็น skincare high-end นะคะ ตัวนี้จะราคาแบบน่าจับต้อง แล้วก็แบบเป็นของที่แบบใช้ดีนะ โอ้โหแบบ แนะนำไปหลายคนมากตัวเนี้ย เพื่อนก็ซื้อตามนะคะ ตัวเนี้ย แล้วคือที่เขาเคลมว่าเขาช่วย reset ผิวได้อะอันเนี้ยคือเรื่องจริงนะ ที่แบบว่า reset ผิวแบบเรานอนน้อยหรือหน้าโทรมเงี้ย จริงๆ ทาคืนเดียวคือตื่นมารู้เลย ไม่ต้องแบบมานั่งพิสูจน์แบบเฮ้ยจะหมดขวดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือทาคืนเดียวเรารู้เลยว่าเฮ้ยเออตื่นมาแล้วหน้ามันดีตัวเนี้ยแบบให้คะแนนไปเลยนะ10 เต็ม 10คือดีจริงๆเลิศมากไปซื้อไปลองตัว ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสกินแคร์นะคะ ในกลุ่มของ เซรั่มดังในตำนานนะคะ 3 ตัวแรกก็ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเป็น EP ถัดไปนะคะสำหรับ 3 ตัวหลัง แล้วก็อีก EP นึงเป็น 3 ตัวหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอามารวม 9 ตัวพร้อมกันในคลิปมันก็จะแบบยาวมาก แล้วก็ทุกคนจะเบื่อนะคะ โอเคค่ะ ก็ก่อนไปอย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กดไป Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ามีคอมเมนต์อยากแนะนำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้านะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ บ๊ายบาย